จบไปแล้ว เอาตรง
ตัดจบได้แบบ
หนึ่งฟลักเลย
หลักการนิเทศศาสตร์มึงเรียนมา
เออไหนอธิบายสิ
การตัด
การตัดแบบนี้ทำให้คนอยากดูตอนต่อไปยังไงล่ะคะ
ใช่
ทำถูกทำถึง
เบดคิกเบด
แต่ถามว่า
เบด
clickbait
เห็นใจปะที่มันต้องรออีกหนึ่งสัปดาห์
จริง ในโรงจะหวินกันขนาดไหน
เนาะ หลัง
ทุกคน
จะออกไปกดตอน8กันขนาดไหน
ทุกคนน่าจะโหยหวนแบบ
พี่ออฟมันเกินไปไหมคะคุณพี
พี่ออฟระวังที่บ้าน
่
ใช
โดนจุด่ไฟนะ
เออจริง
แบบ
มึง
จบแบบอุ
เดี๋ยว
เหมือนโดนยิ่งกว่าโดนเตะปากอีกอะ
บทจะเร็วก็เร็วมากความสัมพันธ์โคตรจะ
ยิ่ง ยิ่งกว่าโดนยิ่งกว่าโดนต่อกัดอีกเออ
เออ
เลิศทุกคน
ดี
ดี
เราไป
ดี
มาก
ที่อะไรกันก่อนดีล่ะคะ
เอาแล้วขอไปตอนต้นก่อนดีกว่า
เอาได้ได้
ตอนเส้นเรื่องตอนต้นดีกว่า
ได้
สติแตกไปละ
อันนี้คือเอาตรงชอบ งานแสดงมากผีบุญมาก
พี่บุญ
อืมอืมขนลุกนะ
ชอบมาก
เอา
ดู
ขนลุกมาก
มาใส่
ดูแล้วรู้สึก
ได้แบบ
คือ
ถูกจังหวะถูก
ว่าแบบ
เออรู้
น่ากลัวหลอน
เวลาด้วย
คือมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
ๆอืม
เราไม่ค่อยมีคนรู
แล้วเขา ก็เอามา
้
blend กับตัวนิยายตัวบทอะไรเงี้ยเออมันแบบรู้สึกว่า
ได้อย่างดี
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบมันกลืนไปกันกับเส้นเรื่องทำให้เห็น
อืม แล้ว message ดีด้วย
เออ
อืม
เนาะกับเรื่องราวที่แบบทำให้คนอยาก
จริง อยากรู้เลย
กลับไปดูเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งมันแบบ
เออ จริงนี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะ
ไม่มีใครเคยได้ยินเลยคิดว่าน้อยมาก
อืม ก็ไม่เคย
เขาเป็นแบบของภาคอีสานจริงๆใช่
น้อย
ใช่คือสมัยก่อนภาคอีสานอ่ะจะมีกบฏเยอะ
ไหม อืม
อะไรแบบเนี้ยสิ่งที่
มันแบบ
อืม
คล้ายๆแบบนี้เยอะแล้วช่วงเนาะช่วงนั้นมันก็จะเป็นการเหมือนแบบ
อืม
ปราบปราม
ชาตินิยมเออปราบปรามอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม เออก็ดีเนาะเป็นการ
อืม
สอดแทรกสิ่งที่ไม่เคยรู้แล้วก็น่าจะทำให้คนหลายๆคนอยากรู้ถึงสิ่งสิ่งนี้
ใช่
จริง
มากขึ้นจริงๆอ่ะ
จริง
ฉันว่าไปแตะแล้วก็แบบหมายถึงว่า
อืม
ทำถึงอ่ะ
อืม
เคารพทั้งสองฝ่าย
เขา
ใช่
ไม่ได้ไปแตะในประเด็นที่มันแบบ
ใช่
อืม
เป็นการเล่าเรื่องปกติ
เออจริงก็คือแบบเป็น
อืม
เอามาผูกสนุกอ่ะ
ตัวแทนเป็นมีคนมาแสดงเป็นแบบ
อืม ล้ำ
อืม
สัญญา
ลึกเนาะ
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนที่พี่ที่เขา
อืม
paint ตัวขาวๆอะไรอย่างเงี้ยเออดูแล้วเหมือนเราไปนั่ง
โคตรเลิศอะ
ไปนั่งดูเขาจริง
ดูเขาจริงๆอ่ะเขาทำถึงมาก
อืม
inner ในการเขาจะ
ๆเนาะ
ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกผ่านการไล่ลำอะไรของเขาไปอ่ะแล้วมันส่งมาถึงเราเรารู้สึกโอ้ยทำดี
อืม
อืม
แบบว่าและแบบด้วย mood ของ setting แล้วก็บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่ถ้าเกิดมันเป็นกลางคืนก็น่าจะขนลุกไปอีกแบบ
ดีหมด
น่า
จริง
หนึ่ง
กลัว
จริงจะน่ากลัวมากกว่านี้อีก
เออมันดูเป็นทุ่งโล่งอะเนาะ
จริง
จริงเราอีกอย่างหนึ่งในเรื่องเขาพูดถึงแบบว่ามันคือสถานที่
นี่ว่า
สถานที่จริง
จริงอะไร
นี่ก็ไม่รู้
อะไรเงี้ย
อย่างเงี้ยเนาะ
จริงหรือเปล่าด้วยซ้ำแบบ
เออ
ทุ่งสังหาร
เนาะ ที่อุบลนะ
เออ
จริงทุกคน
จริง
แล้วก็ผูกกับเรื่องกับตัวนิยายกับเรื่องผีลำพึงนี่แบบโคตรชอบเลย
เนาะ
แบบ
เออ
เป็นผู้มีบุญ
อืม
จริง
ทำอะไร
ผู้มี
เลิศ
ไม่ได้หรอก
บุญคือแบบมีของกันหมด
จริง
จริง
ลำพึงเลยรู้สึกโดนไปเลย
จะเข้ามา ทำอะไรแบบเนี้ยไม่ได้
ไม่ได้
นี่มันที่ของเขา
ในที่ของฉัน
อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็
เลิศ
ค่อนข้างที่จะ
อืม
สอดแทรกเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเออไอตรงนั้นอะ
สนุกอ่ะ
part แรกนี่ถือว่าแบบขนลุกมาก
เนาะดีเออขนลุกมากเลยเลยที่บอกนี่คือสถานที่จริง
จริง แล้วมันก็ไปผูกโยงกับความสัมพันธ์ของ
อืม
อืม
ตัว ติชาชื่ออะไรนะ
คุณพริม
คุณพริม
คุณพิมพ์
กับตัวของพ่อครูในอดีตซึ่ง
อืม
ลด
ย้อนกลับไปตอนที่
ตอนต้น
ตอนเด็กอ่ะ
จนตอน
ตอนฟัง
ลด
เด็ก
เพลง
มาก พิมพ์ไม่ได้ผิดอะไรเลยอันนี้อยาก
อืม
เออ
ให้กำลังใจทั้งพิมพ์ทั้งพงเลย
ใช่
อืม
เป็นสองพี่น้องที่
ใช่
น่ารักนะสำหรับเราอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เรารู้สึกว่าเขา fair play
เจ๋งมากและ กับการที่แบบได้บอกแล้วก็ถือว่า
อืม
น่ารักเคารพ
แล้วก็ยอมรับเคารพ
เคารพการตัดสินใ
ยอมรับ
เนาะเคารพกับคำตอบที่ได้
จ
จริง
อืม
ไม่ได้ผิดอะไรเลยจริงๆแล้วพิมพ์ก็เก่งมากแบบเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้สึกอะตั้งแต่เด็กคือเป็นเพื่อนสนิทกันแล้ว
อืม
อืมอยู่ด้วยกันมาเนาะ
เติบโตแทบจะเติบโตมาด้วยกันรู้จักเขาตั้งแต่เขายังไม่ได้เดินทางนี้
อืม
และรู้ปมของเขา
อืม ใช่
รู้หมดเลยหมายถึงว่าแบบ
รับรู้เรื่องของครอบครัวเขา
ใช่
รู้ลึกด้วยนะเป็น
มาตลอดด้วย
รับรู้ว่ามึงคืออยู่แบบในหมู่บ้านเดียวกันเติบโต
คนแบบ รู้ทุกอย่างหมดเลย
อืม
มาด้วยกัน environment ทุกอย่างคือรับรู้หมดแน่นอนเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวอะไรเกิดบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
รู้ว่าเขาเศร้ามากด้วย
จริง
พิมพ์ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบดีมากหนึ่งคน
เนาะ
อืม
อืม
ที่แบบสามารถเติบโตมาแล้วก็แบบ ขอชัดเจนกับตัวเองหน่อยเถอะวะ
ให้มันไข
เนาะ
ให้มันหายแบบ
ให้มันขายแคลงใจ
มันคาใจ
ให้มัน
แคลงใจมันคาใจ
แม้คำตอบจะเป็นยังไงก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะ
อืม
มันจะได้แบบเออโอเคไปกันต่อเนาะ
จริง
เคลียร์
จริงจะ ได้ move on เนาะเออว่าจะยังไงต่อดี
move on อะไรอย่างเงี้ย
จริงแม้พ่อครูจะไม่ได้ตอบแต่การเงียบก็คือคำตอบนั่นแหละทุกคน
เนาะ
อืมแล้วก็
หมายถึงแบบ
ขีดเส้นสถานะเอาไว้หลายครั้งจริงๆ
เป็นเพื่อน
ย้ำหลายรอบมาก
จริง
ในฐานะเพื่อน
ว่า ทำเพื่ออะไรนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เหมือนกับเจ้าเขมอะเนาะก็คือแทนที่พูดไปตรงๆไปเลย
อืมคือมันดูออกอะว่าพี่พงษ์แบบ
เขาจะ
เขาเข้า
ตั้งใจจะ
พูดอะไ
ทาง
มาแบบไหนเนาะ
ร
ใช่เขาบุก
เพราะว่าพี่พงษ์เขาค่อนข้างชัดอืม
ชัดเจ น
น้องเข็มก็เลยแบบ
ไม่พูดดีกว่าครับ
เก็บไว้ดีกว่าครับอะไร
จริง
อืมเก็บไว้
อย่างเงี้ยเออ ก็ถือว่าเคลียร์
เนาะ
จริง
เนาะ
กันไป
จริงแบบมันแค่นี้ทุกคนคือมันไม่ได้หมายถึงแบบหมอทำมีแฟนไม่ได้หรืออะไรคือมันแค่ไม่ใช่
อืม อืมอืม อืม
มันแค่มันไม่ใช่เฉยๆ
อืมแค่ไม่ใช่คนนี้ไง
มันไม่ได้แบบเป็นความผิดอะไรแบบนั้นเลย
อืมอืม
ที่บอกว่าแบบมึงไม่ได้ผิดอะไรคือเขาแค่เป็นเกย์อันนี้คือเรื่องจริงคิดออกปะ
อืม
อืม
คือเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยอะทุกคนทั้งพิมพ์ทั้งพงทั้งอะไรก็ตามแต่แค่
ชอบคนนี้
สถานการณ์มันไม่ได้เป็นคนของเรา
อืม
ใช
เออคนมันไม่ใช่อ่ะ
่
คนมันไม่ใช่แค่นั้นเองแต่แบบพี่น้องนี้แบบน่ารักตรง
อืม
อืม
ที่แบบโอเคเก็ต
แล้วเขายอมรับ
เนาะแล้วก็
ใช่
อืม
ปกป้องจนถึงที่สุดใน
จริง
status ที่ดูแลกันมาอะไรเงี้ย
เออเป็นพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วก็พยายามปกป้องน้องเข็มจริงๆ
น่ารักเลย
หวังดี
เนาะตอน
จริงจนตัวเอง
เนาะ
ซีนตอนต่อต่อยเต็มไปหมดเลย
โดนแบบหนักเลยพี่พงษ์โคตรจะเลิศทุก
อืม
จริง
คน
จริงโคตรจะเลิศ
อืม น่ารักมากเป็นสองพี่น้องที่น่ารักจริงๆ
เนาะ
เนาะ ไปไหนต่อละอุ้ย
เขินมากไปที่คู่สองก่อนเพราะเรื่องเขา
แต่ว่า
อืม
เดินมากจริง
จริง
ฉับไว
ๆมันคือที่มาก EP นี้น่าจะแตกแล้วแตกอีกมากทุกคน
นี่ว่าเหมาะเจาะเวลา
เนาะ
เนาะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเร็วไป
คือแบบ ชอบนะพอรู้สึกว่าจริงๆคือ
ไม่ติดเลยแบบการที่จะเกิด
สองคนนี้มันเป็น feel แบบ
มันหยอกมัน
ทีเล่นทีจริงกันมา
เออมันมากันสักพักแล้วใหญ่ๆอ่ะ
สักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ใช่แต่แค่แบบ
มันไม่มีใครเดิน step อินเข้าไปก่อนว่าจะเอายังไงจ๊ะยูจ๋า
ถูก คือไอ้เจ้าเฟิร์สอะมีเขาในสายตามาพักหนึ่งมากๆแบบ
ตั้งแต่แกล้งเขาตอนน้ำตกละ
ตั้งแต่แรกเล
น้ำตก
ย
คือรู้สึกว่าแบบแพ้เสียงในหัวมึงเข้าใจปะ
อืมอืม
แต่คือแบบเรายังไม่รู้ไงว่าคนคนนี้
เขาคิดยังไงกันแน
คิดอะไรกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราอะคิดไปละ
่ใช่
อืม
คือค่อนข้างแบบโฟกัสว่าเฮ้ยคนคนนี้มันแบบไม่ได้เป็นคนอย่างที่เราคิดรู้จักเขาเขาก็เป็นคนดีเริ่มมามี
เออ
sense เริ่มมาเข้าใกล้เริ่มรู้สึกว่าแบบ
อืมเนาะ
เฮ้ย
ได้ช่วยเหลืออะไรด้วยกัน
จริง
จริง
ได้อยู่ด้วยกันอืม
ผ่านหลายๆเรื่องมาด้วยกันไปเข้าป่าฝ่าดงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แบบ
เออ
มันมีความแบบ
อืม
พึ่งพาได
อื้ ม
ช่วยเหลือเขาไว้ในหลายๆซีนด้วยแล้วก็แบบ
อืม
เรารู้สึกว่าเฟิร์สก็กล้าอ่อนแอให้คนคนนี้เห็นตั้งแต่ตอนที่แบบขอพ่อครูเห็นน้องอะไรนั่นน่ะก็คือแบบอยู่ในสายตาเขามาตลอด
อืม ได้รู้เรื่องราวในอดีตของกันและกัน
จริงแล้วไอ้เจ้า ฝั่งพี่อ่ะคือมึงคือ
พี่ชาญ
พี่ชาน
น่ารักมาก
น่ารักมาก
คือตอนแรกจริงๆอ่ะชานไม่ได้รู้สึกอะไรจริงๆแหละทุกคนหมายถึงว่ามันเริ่ม
อืมอืมไม่ได้คิด
อืมอืม
ต้นมาจาก
อะไร
ไม่ได้คิดเลยสูตร
การแบบ
ไม่รู้อะไรเลยเนาะ
อยากรู้ว่าไอ้สองคนนี้มันตั้งใจมาทำอะไรกันแน่
จริงคือเป็น introvert จริงๆด้วย
อืมอืมอืม
<laughs> หมายถึงแบบ ไม่ได้มีเรื่องความรักใครหรอกทุกคนแต่พอแบบ
อืมอืม
พอมาล่วงรู้มาแบบสัมผัสอะไรบางอย่าง
เห็นอะไรได้
พอมันมาเห็นอดีตของตัวเองอะแล้วมันแบบอ้าวมีอารมณ์ร่วมไงคือกลายเป็นเข้าอกเข้าใจตอนแรกนางก็คืองงๆกับสิ่งที่เข็มรู้สึก
อืม อืม อืม
อืม
ว่า
อืม
มันมีอยู่จริงเหรอวะ
คุณเข็มจะแบบแยกแยะไม่ได้
อืม
แบบจริงหรอมันจะสามารถที่จะแบบเอาเรื่องในอดีตมาแบบ
อืม
ทำ
อืม
ตัดสินปัจจุบันได้จริงๆหรอจนมันเป็นเรื่องของตัวเองอะ
อืม ของตัวเอง
อืม
เขาถึงได้รู้ว่าใช่แยกแยะไม่ได้จริงด้วย
อืม
ตอนนี้คือแบบ
มันยาก
แต่เอาเต็มหรอกเออ
อ้าวมันใกล้กว่าที่คิดแล้ว ชาติที่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเราเคยเป็นคนรักกันอะหมายความว่าอะไรบางอย่างมันต้องแบบสิงอะ
อืม ซิงกันจริง
มันก็จะมีแต้มต่อในใจไงมึงเข้าใจปะ
ได้แดงเส้นเล็กๆอะเนาะอะไรแบบนั้นอะ
แบบสายแนนบางอย่างทำงานมาก
ใส่แนนบาง
เนาะ
แล้วสายตาคือแบบอ้าว
อย่าง
มึงแล้วแบบหลายๆอย่าง
โคตรจะเลิศ
ที่เขาแบบรับรู้มาในอดีตแล้วพอมันมามองเห็นภาพปัจจุบันอะแล้วมันก็ยังรู้สึกถึงว่ามันเป็นเขาอยู่อะ
จริงก็มาสัมผัสได้อะว่ามันคือเขาอะ
เออ เนาะจังหวะแบบที่มันทำแบลน่ารักใส่หรือตอนที่มันเต้นน้องเน้งอะไรอย่างเงี้ยมึงมันน่ารักมาก
อืม
แพ้ตายห่าไปเลย
อืม
จริง
คือนี่ว่าแบบเขาก็พยายามแบบ เห็นคนนี้อยู่ในสายตาเรามันตกหลุมรักไปเรื่อยๆไงทุกคนนี่พี่ชาน่ะ
อืม อืมอืม จริง
โอ้ซีโมโรอะไรเขินหมดแบบ
อืม
เขิน
ไม่ไหว
แบบ
บ้า
เฮ้ย
น่ารักมาก
บอปะกูชอบมากการตั้งปราการบาเรีย
เออ
ผม
ตอนหลังก็
ใจตัวเองเหรอครับ
ตอนหลังก็ทำลายเลยค่ะ
กระจัดกระจายใช่
จริงแต่มันน่ารักมากเลย
เขินอะ
กำลัง
เดิน
นะแบบ
ดีกำลังดีนะน่ารัก
หน้าสุดฤทธิ์
เออเออแบบเป็นการแบบทดสอบสิว่า
มาก อืม
สรุปแล้วความรู้สึกของเราตรงเนี้ยมันคือจากอดีตหรือแบบณปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริง
เออซึ่งมันน่ารักมาก
วัตถุไวไฟมาก
ไวไฟ
จริง
ไวไฟ
มาก
โดนแซวแน่มึง
มาก จริง
จริง
แยกห้องวันเดียว
คู่เนี้ย
เสียงเสียงไม้ต้องดังมากอ่ะ
เอา
โอ้ย
โดนแซวแบบยับ
ต้องบอกเลยเพราะ ว่าเป็นบ้านไม้นะคะ
มึงยับโคตรเอียด
อุ้ย
ทองเอกก็คือยิ้มอุ่มละ
จริงๆ ใช่ ยิ้มอุ่มแล้วแต่
โอ้ย
โคตรจะเลิศคุณแม่
โอ้ยไม่ไหว
เขินเขิน
โคตรจะเดินหน้าไปเลย
จริงวัตถุไวไฟสุด
คือเดินหน้าหนักมากแล้วแบบ ชอบอะรู้สึกว่าแบบก็ชัดเจนไง
ๆอืม
อืม
อืม
แบบ
ก็ดีแบบมันเออแค่นี้เลยมันจะได้แบบเออไปจับมือกันไปต่อเนาะ
ก็แค่หนี ชีวิตมันก็แค่นี้ ใช่รู้สึกว่าก็แบบ
อืม
เข้ากันดีมากสองคน่นี้ส่วน part พ่อครูน้องเข็มของเรา
ใช เคมีดีมาก
เอ้ย
สายตาบ้ามาก
ใช
โคตร่จะบ้าบอมากทุกคน
โหตอนเขาแบบอดทนอดกลั้นคือแบบโหเก่งเล่นดีมากอะรู้เลยว่าแบบ กำลังต่อสู้กับ
เสียงในหัว
ตัวเองอะเออ
ใช่
อย่างแรงมาก
จริง
ฉันว่าแบบ ไม่ว่าจะอดีตอะไรยังไงคือตอนนี้คือเหมือนพยายามแล้วมันก็ไม่ไหวแล้วอะทุกคนคิดออกปะ
ๆใช่มันใช่ไม่ไหวอะคือคนมัน
คือมันจนมาถึงจุดหนึ่งจุดเปลี่ยนของเขาก็คือแบบและที่กูพยายามที่จะถอยออกมา
ทำออก
ปกป้อง
แต่สุดท้ายอะเขาก็เจ็บตัวเหมือนเดิม
มา
เออ
แล้ว
แล้วยังไง
กูทำไมถึง
ไม่
ไม่ได้
จะต้องมาอดทนกับเรื่องอันนี้อีก
ไม่
อืม
มันโทษตัวเองแล้วไงทุกคนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาโทษตัวเองแล้วว่าแบบ ถ้าปล่อยให้เธอไปอยู่ไกลสายตาแล้วกูต้องห่วงเหมือนเดิมอ่ะ
ขนาดนี
ก็สู้เอาตัวเองเข้าไปดูแล
้
เออ
เขาเลยเถอะเพราะว่ามีค่าเท่าเดิมแถมไม่ต้องโกรธตัวเอง
ไม่ต่างกัน
แล้วมันกระวนกระวายใจแทบตาย
ด้วย มันนอนไม่ได้ทุกคนคือแบบมันแบบทำไมอ่ะทำไมเราถึงต้อง เหนื่อยขนาดนั้นล่ะพ่อครู
อืม
อืม
ฉันว่ามันก็ได้สติขึ้นมาจากการที่น้องเจ็บตัวแหละว่าแบบ
จริง นี่เห็นน้องเจ็บตัวแล้วรู้สึกว่าแบบความแบบตอนที่เขาแบบสัมผัสอะไรเงี้ย มันเลยแบบ
airtime ตรงนั้นลดมากเลย
ใช
เออ
่
ว่าหวานมากมึงโคตรโป๊ะ
มันค่อยๆมันค่อยๆเหมือนมันค่อยๆ
โอ้แต่อันนั้น
จริง
ก่อเกิดอะ
เออมันเต็มไปด้วยมวลความรู้สึกที่แบบกำลังต่อสู้กันของทั้งสองคนแล้วฉันรู้สึกแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ยแบบขนลุก
จริงมึง
ยังไงต่อวะมัน
มันเกรงกิเดะ
เขินมาก
เกรงอ่ะมันเขินจริงๆ
จริง
โป๊มากทั้งที่แบบเสื้อผ้าอยู่เต็มตัวไม่มีอะไรเลย
นะ สำหรับฉันมันคือ explicit มากๆที่แบบ
จริง
ฉัน
การลูบหลังคอคือหลังคอมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะวาบหวามนะทุกคนพูดกันตรงๆก็คือแบบเป็นจุดแบบจุดตาย
จะ จะบ้าแล้ว
อืม
หลังคอใบหูอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยมากคือแบบ
อืม
บางทีแบบเราไม่ได้ให้ใครมาลูบหลังคอกันง่ายๆ
เออ
อืมอืม
มึงมันเป็นสถานที่ที่แบบ
sensitive เอางี้ดีกว่าอืม
โคตรจะเสี่ยวค่ะตรงเนี้ยคิดออกปะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันว่าหวามอ่ะมันคือซีนที่แบบ
ด้วยเฟรมที่เขาเนาะ
เล่าด้วยความแบบ
กล้องสวยมาก อืม
เราแบบ
ใช้หน้าแสดงความรู้สึกมากอีตรงเนี้ยแบบโอ้
โอ๊ย
my god
มึงขนลุกเลยอ่ะ
คือเออ ฉันดูเรารู้สึกว่าแบบ
so
ฉันแบบขนลุก
ความพ่อครูที่เก่งแสดงออกมามันแบบ inner คือแบบมันดีมากคือเรารู้สึกว่าเขาพยายามกดอารมณ์ตัว
ม
ตอนที่
เอง
าก
เขาถูอะแบบหน้าเขาแบบเหมือนเขาคิดอะไรแบบยังไงดี
อืม
เออ
วะแบบ
จริง
ไม่รู้แบบหลุดอะ
ใช่ เราแบบพอจังหวะ
จนมันห้ามตัวเองไม่ได้
ใช่จนมันห้ามตัวเองไม่ได้แล้ว
มันหันหน้ามาเจอกันแล้วพอพูดคำที่มันคิดรู้สึกออกไปแล้วเจ้าน้องเข็มก็คือแบบตาแป๋วมองแบบน้ำตา
น่ารักมาก
จริง
คลอคือเรารู้สึกว่าเขารู้สึก
เหมือน
ซาบซึ้งกับสิ่งที่พ่อครูพูดอะคือมันแบบมีความรู้สึกร่วมกันอะ
อืม
จริง
เขาก็แบบไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอะโดยจากการกระทำที่ผ่านมาโดยตลอดอะเนาะ
แล้วมันแบบ เออ จริง จริงคือน้องตกใจผงะไปเลย
เฮ้ย
จริง
บ้าบอ
ชอบ
ขนลุก
สิ่งที่เขาพูดแบบว่าที่เขาโทษตัวเองแล้วอะไรคือเข็ม
อืมอืมอืม
อืม
ไปทางใจละ
อืม
จริง
มันคือซีสารภาพรักเลยทุกคนแบบ
เนาะ ปกป้องอ่ะให้ปลอดภัยต่อแบบ
โคตรจะแบบ คือ
ภยันอันตรายใด
จริงคนไม่รู้สึกจะมาโทษตัวเองทำไม
อืม
ๆอืม
อืม
มันคือรู้สึก
ไม่ใช่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
มันคือรู้สึกอยู่แล้วอะแล้วแบบเขา ก็แอบดูแลมาตลอดแหละหมายถึงว่าต่อให้จะพยายามพูดจาแบบไม่ด
ใน
เออี
เกรกขนาดเกรก
ทำเหมือนไม่
เป็นแบบ
กลุ่ม
สนใจ
ขาดน้ำตาลมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่คือแบบลึกๆอะเขาไม่เคยแบบ
ไม่เคยปล่อยปละละเลยนะ
จริงคือ
หวัง
คือ
โคตรจะโฟกัส
ดีจะดูแลตลอด
อืมจริง
อีซีนคนของฉันคือ oh my god
เอ อในบ้านของฉันแบบโอ
ในบ้านของฉันก็เป็น
จริง
้
คนของฉัน
มึงดีมากเลยอะ
อยากเป็นคนของพ่อครูอ่ะ
จริง
จริงแล้ว EP หน้าเราพี่ออฟมาตัดอะไร
เออ
โคตรจะเล่นกับใจ
นี่ว่าต้องเตรียมสูตรความรู้สึกแห่งความสุขไว้ให้เต็มที่แล้วเพราะคิดว่าฉันว่าลำพึงต้องเดินเกมอย่างหนักแหละ
อ่
จริง
ไปกลับไปพักรักษาร่างกายก่อน
าเพราะเขาพูดแล้วนะ ว่าครั้งหน้าเขาจะแบบ
จริง
เตรียมตัวให้มาดีกว่านี้
อย่างที่บอกแหละว่าเขาต้องรีบรักกันแหละทุก
เออ
ใช
คนเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องเจอมัน
่ มันจะหนักมากเนาะ
หนักหน่วงมาก
ต้องใช้แรงที่แบบความรักต้องแน่นมากๆต้องเชื่อใจต้อง
นี่ว่าทั้งสองคู่เลยอะแบบ
มีการแบบ ยอมแลกยอมอะไร
ต้องแข็งขืนอะเออ
ผจญภัยกันในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อีกเยอะอะ
พยันตรายใดๆเพราะฉะนั้นคือความรักเขามันต้องแน่นพอแหละ
อืม อืม
มันต้องไม่ได้อยู่ใน status ที่แบบไม่แข็งแรงแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบ
อืม
มันไป
เขาจะยิ่งย
มัน
มันจะยิ่งสั่นคลอน
าก
อืม
เพราะฉะนั้นคือด่วน
เนาะ
ด่วนจริง
มันต้องแบบ
มีความจำเป็นต้องรีบละ
มันต้องแบบกล้าที่จะเดินหน้าไปด้วยกันที่ไม่ใช่อีกคนนึงมากึกมากักเป็นเม
ใช
ใช่
หึมอะไรอย่าง
่
ต้องไว้ใจกันมากๆต้องมีหลายอย่างเลยแหละที่แบบต้องจับมือเฮ่
เงี้ย เออมันจะต้องแบบ จับมือป้าย อืม
ทั้งสี่คนนี้
เอาเลย
อืม
คือ
เอาเลย
จริง
ต้องแบบไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเนาะ
จริง
ต้องไม่ให้แบบอดีตชาติที่แม่งไม่สมหวังอะต้องไม่
เออ มันจะมาทำลายเราได้อ่ะ
อืม
เกิดขึ้นกับที่ชาตินี้เลิศ
จริง
อืม
โคตรจะเลิศโอ้ยเสียวคอไปหมด
เขาจัดกันที่ไหนวะอาทิตย์หน้า
ดีมากอาทิตย์หน้าจัดที่บางแค
ไม่รู้ที่ลง
บางแค
โอ้
คุณน
โอ้มันไกล
โหบาง
ะ
มากใช่ใช่
แคไกลมาก
ไกลมาก
ใช่ใช่ใช่
บางแค
ค่ะตอนแรกฉันเห็น MCC ฉันคิดว่าอ๋อ
เห็นอยู่
เดี๋ยวมอบางกะอ๋อหรือว่ากะปิอ๋อไม่ใช่
คงงามวงวาน ตอนแรกแบบ feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบโอ้บางแค
ก็แบบกระจายไปหลายๆพื้นที่ไง
เออเออจะได้แบบใกล้บ้าน
เออ
เพราะ
ใครฝั่ง
แฟน
ว่าวันนี้เขาก็จัดจริงๆวัดเข้ากับ
มัน
EP นี้ไงที่ทางเข้าเป็นงาน
เออจริง
ๆอ๋อ
วงงานวัด
จริง
น่ารักมาก
ทุกคนคงจะสนุกสนานกันมากเลย
เป็นกำลังใจ
คงกรี๊ดกันคอแตกเลยสินะ
เนาะจริงโรงระเบิด
จริง
ก็กลับมาดูด้วยกันอีกสักหนึ่ง
ไปเลย ใช่มากรีดกับเรา
จริง
รอบแม้ว่าจะฟินกันตรงนั้นมากแล้ว
เป็นเพื่อนกันนะคะ
ปวดหน้าไปหมดเลยตอนเนี้ย
จริงโอ้ย
ฉันปวดหน้ามาก
นะทุกคนเจอกันอีพีหน้า
อืม สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย